สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องไอ้เจ้าตัว grand filano hybrid ตัวนี้นะครับ ปัญหาเรื่องไฟรูปเครื่องโชว์นะครับผมนี่ คันนี้ก็มีปัญหาไฟรูปเครื่องโชว์นะครับผม แต่ว่าการขับขี่ก็ ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับว่ามันจะมีอาการดับหรือเปล่านะครับผม ไม่ดับนะครับผมขี่ไปขี่ยังไงขี่เป็นร้อยก็ไม่ดับนะครับ เพราะว่า มันมีปัญหาตั้งแต่ เจ้าของรถใช้งานมานะครับผมใช้งานมาประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยไปตรวจเช็คหรือว่าเข้าศูนย์บริการสักทีนะเพราะว่ารถคันนี้ก็อยู่ ตาม อยู่ไกลเมืองนะครับผม สำหรับคันนี้ก็วิ่งมา 20,000 กว่าๆนะครับผม เดี๋ยวผมดู 24,000 แล้วนะครับผมนี่ตัวเลข ครับ ถามว่าขี่ปกติหรือเปล่านะครับขี่ปกตินะครับเพียงแต่ไฟรูปเครื่องโชว์นะครับผม การสตาร์ทก็ปกตินะครับ ไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรนะครับผม เครื่องยนต์ก็เดินเรียบธรรมดานะครับผมเบาไม่ดับนะครับผม ขับขี่ปกตินะครับ เรื่องไฟโชว์เราก็ต้องดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับผม บางครั้งเราก็ ไม่ได้เข้าไปตรวจเช็คที่ศูนย์บริการสักทีนะครับผม บางครั้งก็ มีปัญหาเรื่องระบบ ค่าอากาศต่างๆนะครับหม้อกรองนะครับผม หม้อกรองมีการตันหรือว่าอากาศเข้าไป ยังเจ้าเซ็นเซอร์ตัวเรือนลิ้นเร่งไม่เต็มที่นะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์ ความร้อนอุณหภูมิก็มีปัญหานะครับหรือว่าเซ็นเซอร์จับค่าอากาศก็มีปัญหาครับ เราก็ไม่ได้ไปตรวจไปเช็คไป ดูแลสักทีนะครับผม ทำให้คันนี้ไฟโชว์ตลอดนะครับผมนี่ ตัวนี้เราจะไม่สามารถลบโค้ดเองได้นะเพราะว่ามันจะเป็น ต้องใช้กล่องพวก กล่องด็อกเตอร์เท่านั้นที่จะลบโค้ดได้นะครับไม่เหมือนพวก Honda ตัวนี้นะครับผม นี่ พวก Honda ตัวนี้เราสามารถลบได้เอง โดยใช้สายไฟนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์คล้ายๆกันกับไอ้เจ้าตัว ฟิลาโน่ครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกเซ็นเซอร์เรือนลิ้นเร่งต่างๆครับถ้ามันสกปรกนะครับผม ด้านในแบบนี้นะครับ มันมีฝุ่นมีอะไรไรฝุ่นไปติดนะครับตรง ไอ้เจ้าเซ็นเซอร์ที่มันเป็นขานะครับผม เซ็นเซอร์ก็ไม่สามารถตรวจจับค่าอากาศไปยังของ ECU ได้นะครับ มันก็เลยเกิดไฟโชว์นะครับผม ถามว่าขี่ได้ไหมก็ขี่ได้นะครับผม ใช้งานไปเลยนะครับ สำหรับ ท่านที่กำลังว่าโอ้ตกใจนะครับ ไฟโชว์แบบนี้ครับเครื่องจะพังหรือเปล่าครับไม่ครับ ขอแต่เราไปดูแลพวกน้ำมันเครื่องนะครับผม น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายนะครับผมให้ เปลี่ยนตามระยะรอบที่ เราน่าจะกำหนดเองนะครับเพราะว่า รถใช้งานมาเยอะเราก็ต้อง เปลี่ยนบ่อยขึ้นนะครับไม่เหมือนตอนที่เราออกรถมาใหม่ๆครับ นี่คันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับเป็นสกูปปี้ไอตัว 2018-19 นะครับลูกปืนข้อเหวี่ยงแตกนะครับคันนี้ แตกอย่างเดียวเพราะว่าน้ำมันเครื่อง ไม่ค่อยได้เปลี่ยน น้ำมันเครื่องไม่สามารถสาดเข้าไปถึงเจ้าลูกปืนข้อเหวี่ยงได้นะครับ ส่วนมากจะแตกเจ้า ตัว ข้างสายนะครับผมเพราะว่ามันอยู่สูงนะครับตัวนี้น้ำมันสาดไม่ถึงเวลาน้ำมันเครื่องเราน้อยๆนะครับ ครับคันนี้ก็เตรียมผ่าเครื่องนะครับผม ตัวนี้ก็ทำเครื่องนะครับไอ้เจ้า รถ เดี๋ยวมาต้านะครับผม วันนี้ก็ยังไม่เปิดร้านนะครับมา ทำคลิปก่อนนะครับก่อนเปิดร้านเดี๋ยวสายมาเราจะไม่มีเวลาทำนะครับ นี่เป็นเครื่องแรมมาต้านะครับกำลัง ตรวจเช็คแล้วก็รออะไรนะครับอะไรก็หายากเกินนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม